สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กัน ซึ่งเราจะคือเราเลือกไม่ถูกไงว่าแบบจะเล่นไหนดีใช่ไหม เราก็เลยได้เขียนลงไปมีทั้งหมด 1 2 3 4 มีทั้งหมด 8 อันนะคะ มีหลบหลีกวาดรูปขายสร้างเรือเพื่อสมบัติทายซิว่ามีกี่ของฟรี สร้างแพนเค้กไทคูนลิปบ้าแล้วก็ซ่อนและแอบค่ะ แล้วเอาอะไรก็ได้นะคะ เราเลือกมาแล้วนะคะ 5 4 3 2 1แตะ จะได้อะไร ครั้งนี้นะคะเราจะมาเล่น ทายซิว่ามีกี่โอเคค่ะ เราก็จะปิดไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เข้าเกมกัน เราก็จะมาเล่นทายกันนะคะ ทายซิว่ามีกี่ อยู่ไหนแล้ว นี่ค่ะ เป็นการคาดเกมนี้นะคะ คาดเดาเท่าไหร่หรือ Guess How many นะคะ เป็นเกมง่ายๆ เรามาเข้ากันเลย ก็จะมาเล่นสัก กี่ตาก็ไม่รู้ ก็มาเล่นให้นะคะ คลิปก็เราก็จะดวงกันต่อคลิปหน้าก็แล้วแต่ทุกคนดูกันนะคะ ทายซิว่ามีเครื่องบินกระดาษกี่ลำ เราสามารถทายได้โดยใช้วิธีการอะไร ได้บ้าง ไม่รู้ 384ละกัน ใช้คำว่าเดาเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลอะไร อุ๊ย โดนทิ่ม มันไม่มีข้อมูลอะแก แต่ที่จริงมันโคตรจะน้อยเลยคิดว่า ฉันขออนุญาตเอาเท่านี้ก่อนละกัน ทำไมปุ่มกระโดดไม่ไป อ๋อ 360 หูเขาขาดอีกแค่3มันเองทุกคน ก็มีอยู่ 5,000 บาท ซื้ออะไรก็ซื้อไป เดี๋ยวเอาแครกเกอร์ละกัน มีเศษอยู่700กว่าบาท ก็ตามนั้นแหละ <coughs> แครกเกอร์เรามาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเอาอะไรให้มันยากๆดี คลิปหนีบกระดาษอ่ะ เอ้าซื้อแล้วเหรอ อ่ะ งานฟิวเจอร์ อ่ะ งั้นเอาเป็นไข่ละกัน นี่ แครกเกอร์ทายว่ามีเท่าไหร่ มีวิธีการอยู่ก็คือ นับตรงนี้ แต่มันก็เหนื่อย นานถูกปะ ขออนุญาต มันก็จะต้องอย่างเงี้ย มา นับกัน โอ๊ย มาขยับไปตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยไม่ทันอะทุกคนมันอยู่ที่ เท่านี้แล้วกันเราไม่รู้ เรายังไม่ได้คูณกันนะคะคือถ้าเราเอาเนี่ยก็จะเอา กว้างคูณยาวคูณสูง ก็จะได้ค่ามา ซึ่งก็ ไม่รู้เนาะ นี่เอาไข่มาตอกเลยนะตอกไข่ ของเขามีสายด้วยอะ ซื้อบ้างนี่ว่ะ เส้นทางสีชมพูซื้อเลย ไหน นี่น่ารักสวยดี ทายซิว่ามีคุกกี้กี่ชิ้น ไม่มีหนึ่งอะ ดูมีความรู้มากเลย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 5คูณ5 25 25คูณ8เท่าไหร่25คูณ8โอ้ยไม่รู้อะ5 4 200เดาว่า200เปล่าวะ25คูณ8ได้200วะไม่รู้อะ โอ้โห400แก200 200ได้ดาว เดามั่วกันหมดเลย ของเขาเป็นเส้นทางอะไรอะ แล้วเขาใช้เส้นทางอะไรอ่ะนั่นน่ะเส้นทางเขาสวยมาก ย้อนกลับดี อย่าบอกนะว่าใช้แก๊สอะ หรือว่าเขาใช้เมฆฝนหรือเปล่าอาจจะ10,000เก็บไงก่อน อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย งั้นก็ เราทายคาดเดาไปก่อน ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีต่ำๆหรอก642ว้าย กำ เราต้องกระโดดให้ได้ วิ เยอะจัง584แล้วกัน อยู่ในระหว่าง600ด้วยมันดีไง ค่ามันไม่ได้อันนั้นมาก โอ๊ยร่วงอีกแล้ว 580มีความใกล้เคียงกันแบบ ไม่ใกล้เคียงดิ ก็เล่นเรื่อยๆ แบบนี้แหละแกหนุกดี โอ้ย วีน้องไข่ขี้เกียจน่ารักอ่ะ ชอบชอบชอบ กูคาสเตอร์ อุ้ยอันนี้ไม่ถนัดเลยไม่เล่นแล้ว อือหือ ให้มันจะไปนับวะ เราชอบแบบเอาวันนี้ผลรวมหมายเลขซื้อเลย ยอมนะจ๊ะ ยอมเสียเงินเพื่อทุกคนเลย แล้วก็เสียเงินเพื่อตัวเอง เหลืออยู่ 2,920 บาท เท่มาก 2,920 เราก็ซื้อไปแล้วเนาะ ผลรวม 14 680เดาแบบเดา แกคิดว่ามันจะตรงปะ ก็ไม่สิทธิ์หรือไม่แน่ อาจจะแบบ 590 อะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นตัวเลข3จำนวน ก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่เราซื้อเพื่อทุกคนเลยนะ ถ้าตัวเองถูกคือแบบจะเท่มาก 833 พระเจ้า 8บวก7ได้14หรอ ไม่ได้ 15หรอ เอ เนี่ยกระโดดยังไงอะ ไม่ทำอะไรเลย มาเล่นต่อเล่นต่อ เนี่ยฉันไม่ชอบด่านแบบนี้เลยมันไม่ถนัดอะแก เพิ่มเป็น50 บาทได้ไหม ไหลแล้ว เส้นทางคือคุ้มระเบิด มีลูกหินกี่ลูก ไม่มี5ด้วย 480 496 โอเคนี่พอ ไม่เยอะ ไม่มีหมายเลข อ๋อ กำจัดหมายเลข นี่เอาผลรวมอ่ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้300 อันนี้400 เฮ้ย 300แกฉัน400กว่าฮัลโหล ขอให้ได้ที่หนึ่งก่อนดิอ่านมากี่นาทีละ ดูลา อุ้ย9แล้วแก9นาทีแล้ว อุ้ย ฉันต้องถูกแล้วแหละภายใน15นาทีเนี่ย ต้องถูกบ้างแล้ว อุ้ยอันนี้โอเคอยู่เออให้พวกเขาไปก่อนเถอะถ้าจะไปขนาดนั้น บ้าบอนะแหลกหมดแล้ว ใครๆก็น่าจะได้กันแหละแบบเนี้ย โอ้ยตูด ตกอ่ะ เขาทันได้ด้วยอ่ะโอ้เยอะนะเนี่ย เอา699ไปดิจบ เฮ้ย699 69เฉย เฮ้ยแกมันต้องถูกนะ เนี่ยโดนดันอีกแล้วไปเก็บเหรียญตรงนี้ก็พอขี้เกียจละ It's my bad don't die เฮ้ยต้องถูกแล้วปะ แกฉันยังไม่ถูกเลยโอ้ย400เราทายไปทั้ง600เลยอะแก เดี๋ยวตานี้คงจะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะคิดว่า วงเล็บคิดว่า อุ้ยอยากขึ้นอ่ะ เยอะนะเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นด่านแบบด่านนั้นไปกระโดดเล่นดีกว่า คอนเนยข้าวโพด657ประมาณนี้ โอ้ยมือเก่งอยู่นะ เขาคงจะแบบขอบคุณกู ใครอยากขึ้นไปข้างบน รับจ้างมาได้นะคะ โอ้ยเราสร้างบุญคุณให้กับคนอื่นแก คือแบบเห็นไหมฉันแบบ โอ้ยจะทันไหม ทันไหม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันถึงก้าวสุดท้ายแก เสียดุย ผิดไป100กว่า เสียดายอะแก ขอตรงว้ายตรงๆ แบบนี้แหละหนุก หนุกนาน โอ้ยเพื่อนดันอะ เราไม่มีความสามารถด้านการเล่นปากัวเลยใช่ ซึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ชอบปากัวขนาดนั้น อือหือ ไม่ต่ำกว่า400อะ400ไม่น่าอันนั้นอะ วิลื่น526แค่นี้พอ ไม่ทายอะไรมาก It's my lighthouse โอเคอยู่นะ โอ้ ตอนนี้แหละน่าจะตาสุดท้ายละอุ้ยแก ขอถูกก่อนได้ไหม แบบที่หนึ่งก็ได้600 500กว่า เออ แกจึ้ง โอเค ขอแบบ ติดอันดับ5อันดับได้ไหม ถึงจะเลยมาก็ตาม เลยมายังเนี่ย คิดว่าเลยแล้ว อุ๊ย อีกนิดนึงได้อยู่ อีกนิดนึง วันนี้วันแม่นะคะ อย่าลืมตอบแทนบุญคุณแม่ให้ดีๆนะ อี ส่วนของเราก็ทำการ์ดให้แม่แล้วนะ ทุกคนทำอะไรให้แม่กันบ้างบอกมาด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย แกแหลกแหลกมากแหลกมากแหลกไม่แหลกมอดแหลกไม่ โอ้โหใส่เยอะนะเนี่ย580ได้อะ580แต่ไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเอาเป็น572สักพักถ้าไป800 900ไม่เอานะแกช็อต feel ฉันมากนะ พูดตรงๆ อุ๊ยอะไรอะไรตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่คือเข้าผิดล็อก โอเค ไม่ทันอยู่แล้ว ไปวิ่งเก็บเอาดีกว่า เข้ามาเพิ่งรู้เลยว่าไม่มีอันนั้นให้ เฮ้ยแก เฮ้ย เฮ้ย ฉันได้แล้วทุกคนได้แล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ